ยางเล็กปลูกใหม่ใส่ปุ๋ยตรงไหนคะ คุณพี่ลีและพี่อีกคนนึงนะครับ ถามเข้ามาว่ายางเล็กปลูกใหม่เนี่ยนะครับ เริ่มปลูก ยางได้2 ปี 3 ปีนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหนถึงจะถูกที่นะครับ คำตอบเลยนะครับก็คือถ้ายางเริ่มปลูกนะครับ ให้เราวัดจาก โคนต้นนะครับ ออกมา1คืบนะครับ โคนต้นออกมา1คืบนะครับ ถ้ายางเราโตแล้วนะครับ ประมาณ1ปีขึ้นไปนะครับ1ปีแล้วก็ ใส่ห่างออกมาอีกครับ วัดห่างจากต้นนะครับ ออกมาทางร่องกลางนะครับ ประมาณ1ศอกนะครับ และถ้ามันโตขึ้นไปกว่านั้นอีกครับ ปีครึ่งหรือ2ปีนะครับ ก็ขยับออกไปอีกครับ เป็น2ศอกนะครับ หรือประมาณ ครึ่งเมตรนะครับ ประมาณครึ่งเมตรนะครับ ถ้ามันโตขึ้นจริงๆนะครับ3ปี นะครับ ขึ้นไปนะครับ ก็ใส่ไปครับ1เมตรนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือใส่ล่อเข้ามานะครับ ใส่ล่อให้รากมันออกมายางโตขึ้นนะครับรากก็จะไปเรื่อยๆนะครับ แทงออกไปแทงออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับก็คือการใส่ปุ๋ยที่จะได้ประโยชน์สูงที่สุดนะครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆชอบกดถูกใจและกดติดตามเพจไว้ครับ